สิ่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางย่านเริงรมย์โฮจิมินห์คือร้านอาหารเบลเยียมร้านนี้ครับ Belgo ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทางมาก แต่ด้วยความดูดีมีชาติตระกูลหรูหราหมาเห่านั้น ก็อดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปเยือนที่นี่สักเล็กน้อยเข้าไปแล้วนั้นก็รู้สึกว่าการอยู่เพียงแค่เล็กน้อย
พอ
อาจจะไม่สาสมกับวิริยะฐานะของเราก็เลยนั่งแม่งซะเลย ซึ่งร้านนี้มันจะดังเรื่องเบียร์ครับมันมีโซนด้านในและโซนด้านนอก โซนด้านในเนี่ยเย็น แต่โซนด้านนอกเนี่ยวิวดี ดียังไงเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายตกแต่งนั้นนอกจากกำแพงอิฐแล้วก็จะมีจักรยานและรูปนักแข่งต่างๆ
การ
มาแขวนเอาไว้กูนั้นก็ไม่ใช่คนที่จะสาระแนต้องไปรู้ว่าเขาจะแขวนไว้และเอารูปนี้มาทำไม
ซึ่ง
แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเห็นโต๊ะอื่นเขาสั่งกันครื้นเครงเหลือเกินเลยอดใจไม่ได้ที่จะถึงตากูสั่งบ้าง เมนูเขาก็มีความหลากหลายอาหารถึงแม้เราจะอยู่เวียดนาม แต่อาหารก็จะมีความเป็นยุโรปยุโรปเบลเยียมเบลเยียมที่ดีเลิศประเสริฐศรีสุดใน3โลกาคือเบียร์แม่งเยอะมาก
แต่
เบียร์เบลเยียมยี่ห้อ Belgo นี้มีหลากหลายรสชาติมากซึ่งเราสามารถสั่งขนาดทดลองมาเป็นถาดทีละ4แก้วก็ได้ราคาเป็นอย่างไรบ้าง
ซึ่ง รา
บางส่วนไม่ต่างจากบ้านเรา บางส่วนถูกกว่าบ้านเราที่นี่นั้นมันก็ไม่ได้มีดีแค่เบียร์
แต่
มันมีค็อกเทลด้วย แต่วันนี้กูจะกินเบียร์ เพราะเหนื่อยมากกูเพิ่งนั่งรถมาจากร้านเสื้อผ้าคุณแม่เครียด และไปต่อที่ย่านแฟชั่นซึ่งกูไม่ได้อะไรเลย ก็เลยต้องมากินระบายอารมณ์สักเล็กน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่คนหมู่มากที่นี่เขาสั่งกันจากที่กูไปแอบสารแหนโต๊ะอื่นมานั้น
แต่
มันก็คือพิซซ่าอย่างอื่นที่เห็นต่อไปนี้กูไม่ได้สั่งแค่ให้ดูเฉยๆ
ส่วน แต่
เราต้องกระตุ้นต่อมรับรสเราก่อนแก้วแรกที่สั่งมานั้น
ซึ่ง
มันเหมือนน้ำส้มแล้วท็อปปิ้งด้วยฟองจากน้ำยาล้างสั่งแก้วเดียวมันก็ไม่ใช่กู
แต่
เพราะกูเป็นคนโลภ กูก็สั่งมา2แก้วแล้วก็ถึงเวลาทดลองสักหน่อยให้มันชื่นใจ
ว่า
อากาศมันก็ร้อนอยู่ด้วย พอกูซดเข้าไปเท่านั้นแหละ บอกเลยคำเดียวว่าชื่นใจชื่นใจว่ากันด้วยหมวดอาหารอันนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ว่า
มันเป็นพิซซ่าแป้งโคตรบางโคตรกรอบ และเป็นพิซซ่าทรงสี่เหลี่ยมจริงๆนั้นเขาให้กินคู่กับทาบาสโกความเป็นคนไทยของกูนั้น
ซึ่งจริงๆ แต่ความ
กูชอบซอสพริกศรีราชามากกว่า กูก็เลยไม่กิน ก็กินมันพิซซ่ารสเพียวๆนี่แหละบอกเลยมันมีความกรอบและกินง่ายไม่ได้เลี่ยนมาก
บอก
ที่สำคัญก็คือมันเหมือนจะเยอะแต่กินแล้วแม่งหมดเร็วแล้วกูกินจุอะบอกว่ากินถาดเมื่อกี้หมดแล้ว ก็ยังรู้สึกโหยหิวจนต้องสั่งไก่มาอีกหนึ่งจาน แล้วกูก็ยังเหลือบไปเห็นขาหมูโต๊ะข้างๆ ซึ่งน่ากินชิบหาย แต่เนื่องจากว่าอ้วนมากแล้ว เราก็เลยต้องห้ามใจไว้เพียงเท่านี้พอยิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งคลึกครื้นคนมากันเยอะแยะ
แล้ว
แต่กูไม่นั่งข้างในต่อให้ร้อนก็ตาม เพราะข้างนอกกูจะได้วิวแบบนี้นั่งดูไปเรื่อยๆ ย่านเริงรมย์ว่ะ